สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับผมจะมาประกาศผลรางวัลปืนเมตรห้ารางวัล อ่าครับผมแต่ว่าก่อนอื่นนะ อ่าตามธรรมเนียมครับผมเรามาเปิดกล่อง กันดีกว่าในตอนนี้ผมเหลือกล่องสุดท้ายแล้วนะกล่อง หนึ่งพัน ไอ้กล่องหนึ่งร้อยครับผมเหรียญสีเขียวนะในกล่องนี้ครับผมก็จะมีเครปี้ไซเรนครับผมแล้วก็ เอริติก ใช่ไหมเอลจิต เครปีครับผมเป็นเคปีเวอร์ชั่นพิเศษเลยนี่แบบแล้วมันตัวสูงกว่าเครปีปกติด้วยนะเวลาติดตั้งปืนนะผมไอ้ปืนล่างสุดของงานล่างนี่นะมันสูงกว่าเครปีตัวปกติด้วยนี่เลยแล้วก็มีกาโมล่าครับผมกาโมล่าธรรมดา Repair Amplify ครับแล้วก็มีหยางลีนี่เนี่ยแล้วก็มีน้องมิซากิสีต่างๆแล้วก็สารพัดเศษ <laughs> อ่ามีทองมี power cell ครับผมมีเหรียญต่างๆนะโอเคเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมว่าจะได้อะไรกัน ไปครับผมเปิดทีละสิบกล่องไปเลย นะ แหมมันก็ต้องสิบกล่องแล้วล่ะ <laughs> จะเปิดทีละกล่องก็ไม่ไหว เอา เอา พิเศษไอ้เปิดอัตโนมัติพิเศษอะไรให้ทองเพียบเลยว้าว นี่ทองเยอะนะโอเคโอเคผมชอบทองผมชอบทองอุ้ยทองแบบ เยอะมากเลย power cell ก็เยอะโอเคเลยคราวนี้ชอบเลยจ้า ไปครับผมอีกสิบกล่องไปเลย ปั๊บปั๊บก็ให้ครับ ปริงปริงปริงว้าว ก็เศษเศษเยอะๆไปหมดเลย อุ้ยไม่หาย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 ไปครับผมสิบกล่องอ่านี่ได้ทองนี่ได้กาโมล่าด้วยว้าวนี่เลยหูย นะเอาสะสมครับผมเก็บสะสม โอ้ยสีเพียบเลย power cell ทองทองทองอ่ะ จัดไป อีกสิบครับ อ่ามึง ทองเพียบเอาทองหมดเลยแล้วกันได้ไหม <laughs> ขอเหมาทองให้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยปึ๊บก็โอ้โห <laughs> เคปีห้าร้อยเพียบเลย <laughs> ทองไม่มีสักอันเลยปะโถ โอเคโอเค ไปครับผมอ่ะนี่มันก็จะต้องติดกล่องพิเศษไปด้วยหนึ่งกล่องอะสิ รางวัลที่ดีที่สุดอ่ะมันคือกล่องพิเศษแหละ <laughs> เห็นแวบๆเมื่อกี้อะไรมองไม่ทัน เอาปุ๊บเข้าไปครับอ๋อนี่ไงกาโมล่าพันนี่คือพิเศษแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคครับส่วนมากมีแต่เศษนะ power cell โอเค อืมไม่ไหวไม่ไหวนะ ไม่น่ารอดนะไม่น่านะ ปะโถ เออเนี่ยเนี่ยไอ้กล่องร้อยเนี่ยมันได้แต่เศษอะไรทุกวันทุกวันเลยนะ ไม่ไหวเลยเฮ้ยทองทองทองโอเค ทอง power cell ทอง power cell เยี่ยม เยี่ยมมาก very good yes โอเค นี่แหละครับผมที่ต้องการนะพวกเศษหุ่นต่างๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่มีก็มันน่าจะโอเคใช่ไหมแต่ผมมีหมดแล้วไง ที่ผมต้องการจริงๆในนี้ก็พวกไอ้พวกทอง power cell อะไรต่างๆ ครับผม มันดูว่าจะใช้งานได้จริงๆแหละปึ๊บก็ให้เลยหุย Amplify นี่ Repair Amplify ครับผมหยางลีด้วย ว้าว นี่ครับผมหยางลีนะเป็นพลขับของฮาร์ปี้หรือไซเรนก็ได้ครับผม ความสามารถก็คือเวลาไซเรนหรือฮาร์ปี้เนี่ยบินขึ้นไปใช้ skill เนี่ยมันสามารถเจาะโล่ได้ นะคือแบบตอนเนี้ยโหดอะไอตัวเนี้ย หุ่นโล่ต่างๆต่างๆครับผมมันโดนมันเจาะเรียบเลย ไปอุ้ยเนาะมิสกิครับผมรางวัลการันตีว้าว อันนี้ก็เป็นพลขับของเจ้าเครปีผมมันจะเวลาที่ทำให้เจ้าเครปีเวลาใช้ skill เนี่ยไม่โดนล็อกไม่โดนลด damage เลย นะ เออแล้วก็ไม่แล้วแล้วก็ไม่น้ำแข็งด้วย <laughs> ไปครับ นะก็จะไม่โดนแช่แข็งอะไรอย่างนี้ไปเวลาเฉพาะเวลาใช้ skill นะ รึบโอ้โห ทองเพียบทองเพียบ จัดไปทองไม่มีทองโผล่มาเลยวิเฮ้ยเฮ้ย power cell เพียบเลยเฮ้ยโอเค อ่ะนี่ตอนนี้โอเคตอนนี้โอเคเอ้าได้เหรียญร้อยห้าสิบมาด้วย เออเออเออเดี๋ยวเปิดเลยเดี๋ยวเปิดเลย แหม ต้องมีของแถมเสมอ ปึ๊บหูยอีกแล้วเศษเยอะมีหยางมาแวบๆด้วยนะ เราเรามีหยางเยอะแล้วไงปึ๊บครับผมโอ้โหคือพี่โอ้โหโคตรเยอะเลยห้าสิบโอ้ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยเพียบเลยมีมิสกิมาอีกเอ้ย อืมไปครับผมไปต่อไป เหล็กห้าพันนะห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบนะก็จะน่าได้ห้าสิบเอ็ดกล่องใช่ไหม ปึ๊บโอ้โห อะไรเด ขอจิ้มด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่งแล้วกันจึ๊กพายครับผมเฮ้ย Amplify เลยเป็นไงเป็นไงนะเปิดด้วยตัวเองอ่ะเปิดเปิดทีหนึ่งปุ๊บว้ายกาโมล่าไปดีกว่า <laughs> เปิดอัตโนมัติเลยครับ โอเค มันก็เนี่ยแหละตามตาม ตามที่คิดไว้แล้วผมไอ้กล่องเนี้ยนะกล่องแรกกล่องร้อยกล่องเหรียญเขียวเนี่ยมันก็จะได้อะไรที่มันเป็นเศษๆเยอะครับเพราะว่ารางวัลมันก็ไม่ได้แบบใหญ่โตใช่ไหมรางวัลใหญ่ๆมันจะอยู่ในกล่องร้อยห้าสิบในกล่องสองร้อยครับผมกล่องฟ้ากล่องเหรียญม่วงกันไป อือหือสองพันห้านี่ก็โอเค power cell เพียบเลยโอ้โห จัดไปโอ้ยโอ้ได้ปืนกาโบล่าพิ limited มาอีกหนึ่งอันว้าว โอเคนี่ครบคู่แล้วนะ <laughs> ไปจ้า รัวๆกันไปรัวๆกันไป เนี่ยมันก็จะมีเศษอะไรพวกเนี้ยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ปึ๊บโอ้โหนี่ครับผมกามูลโรยเศษเพียบเลยอ่ะ ได้ทองมาจึงเดียวเฮ้ย มาครับผมได้อีกสองรอบมั้งอ่ะยี่สิบกล่องครับยี่สิบเอ็ดกล่องนะ รึบโอ้โหเศษทั้งนั้นเลยพ่อคุณ ปื๊บก็ให้ครับนี่หุ้ยห้าพันเลยเหรอว้าวห้าพันโอเค ห้าพันห้า power cell อ่ะผมอันนี้เป็นชุดสิบสุดท้ายนะครับ ต่อไปก็น่าจะเป็นกล่องเดียวแล้วล่ะ ปึ้งปึ้งปึ้งเขาให้ครับ power cell เพียบเลยว้าว เออนี่แหละนี่แหละ power cell เยอะๆอย่างนี้แหละโอ้โหแจมแจม ป้าพอให้ ไหนวะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ power cell เลยสักอันโธ่ แหมแล้วขึ้นโชว์มาสะเพียบเลยนะ โอ้โธ่โอเคครับกล่องสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องเหรียญฟ้ากันด้วยดีกว่า กล่องวงกลม กล่องสีเขียวอุ้ยขอ power cell เหอะ power cell power cell ไม่มา แหมหมดแล้ว โอเคครับผมรางวัลที่ได้ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะ ต่อไปครับนี่มาดูนี่ดีกว่ากล่องร้อยห้าสิบได้อีกกล่องหนึ่งไป ปาปาปาพอให้ โอ้โหเศษเหมือนเดิม คราวก่อนยังไงคราวนี้ก็อย่างนั้น <laughs> ป้าไปผมเมสหนึ่งพันชิ้น แม่ โอเคโอเคครับผม เอาผมมาดูกันดีกว่าว่าปืนเมียทั้งห้ารางวัลเนี่ยใครจะได้ไปไปครับผมไปดูกันเลยว้าว เอาละครับผมมาในส่วนของการจับรางวัลกันแล้วนะ วิดีโอนี้ครับผมที่ผม stream ไปเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนี่เลยที่ผมให้เพื่อนๆได้ลงไอเดียไว้ครับ เราต้องคัดลอกที่อยู่อันนี้มาเลยนะจ๊ะ โอเคคัดลอกที่อยู่มาครับ ปึ๊บ แล้วสำหรับแฮชแท็กของวิดีโอนี้นะครับผมมันคือแฮชแท็ก ดี เอ็ม บี แอล นะนี่ครับผมกติกาที่ผมเขียนเอาไว้นี่เลยนี่นะ อ่า แล้วก็จะใช้เว็บไซต์เดิมนะครับในการสุ่มจับรางวัล เว็บไซต์ ปึ๊บอันนี้ใช่ไหมอ่ะ ปึ๊บอ่าใช่ครับโอเคแล้วก็นี่ครับผม filter duplicate user รวมคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่หลายๆคอมเมนต์ไว้หลายๆคอมเมนต์ให้เหลือแค่หนึ่งคอมเมนต์ครับแล้วก็ อันนี้ สำหรับคอมเมนต์ที่อยู่ในอาจจะเป็นคอมเมนต์ที่อยู่ในกติกาในคอมเมนต์ที่ตอบคอมเมนต์ของผมอีกทีหนึ่งนะอันนี้ผมก็ให้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ฟิลเตอร์ครับอันนี้ไม่มีไม่ได้นะจ๊ะ แฮชแท็ก ดี เอ็ม บี แอล ครับผม สำหรับผู้ที่มีแฮชแท็กนี้เท่านั้น มาดูกันนะผมว่ามีอยู่ทั้งหมด กี่คน มีอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดคนครับผมว้าว โอเคเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าคนแรกที่จะได้เมสไปเนี่ยคือใคร เมสอันแรกจะเป็นของคุณ เอ แอล เอ็กซ์ คุณ congratulation เฮ้ย My Game ว้าวเฮ้ยเฮ้ย My Game ด้วยไม่เคยมีใครมาเป็น My Game มาก่อนเลย อื้อหือสุดยอด ครับผม ซี เซเว่น ซี นะ อ่าครับผมไม่มีไม่มีเลย <laughs> ได้ไป <laughs> เราเสียงเสียงแต่น่ารักแบบปิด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  <laughs> โอเคครับผมว้าวเฮ้ยคนแรกก็ไมเกมมันโคตรเจ๋งอ่ะ อ่ะมาดูครับผมว่าเมอันที่สองนี่จะเป็นของใคร อันที่สองเป็นของคุณฟิว congratulation นะแม่ก็ต้องแบบว่ายาวๆตามชื่อเขาหน่อยครับฟิว <laughs> โอเค มาดูกันว่ามีซ้ำหรือเปล่า พี ที ครับผม อ่ะไม่มีซ้ำก็ได้ไป <laughs> โอเค มาครับต่อไปอันที่สาม เมนอันที่สามใจใครจะเป็นเจ้าของ เป็นของคุณนพรัตน์ลองดูครับก็ได้ไป เย้ เอาปึ๊บเข้ามาคัดลอกมาครับผม วางไว้ ยู ไอ ครับ อ่าอ่าโอเคครับผมไม่มีก็ได้ไป แล้วก็อันที่สี่แล้วนะอืออันที่สี่แล้ว อันที่สี่เนี่ยจะเป็นของใคร อันที่สี่เป็นของคุณทวีวัฒน์พรประสิทธิ์ยินดีด้วยนะครับ อย่าเฮ้ย คุณทวีวัฒน์นะครับ ปึ๊บปึ๊บเขาให้เลย U เอ้ย ไนน์ พี โอเค เก้า ที ครับ เก้า พี เก้า พี ไม่มีครับได้ไป เฮ้ย อันสุดท้ายแล้ว มาดูนะผมว่าอันสุดท้ายเนี่ย จะเป็นของใคร อันสุดท้ายเป็นของ เป็นของคุณปิยะ ฮันนี่ ยินดีด้วยนะครับ ว้าวใช่ไหมฮันนี่หันหันนี้ฮันนี่ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยครับผม นะนะ โอเค ยู เอ็ม เอ ครับ ยู เอ็ม เอ อ่าไม่ซ้ำครับผมได้ไป มีเสียงไม่เร้าใจเลย <laughs> โอเคครับผมเพื่อนๆนะก็ในรอบนี้ผมอาจจะประกาศช้าใช่ไหมเพราะว่าปกติเนี่ยผมจะประกาศวันพุธแต่ว่ารอบนี้ครับผม จี เอ็ม เนี่ยเขาประกาศว่าจะให้ผมแจกอะไรเนี่ยช้าผมก็เลยลงคลิปแจกวันพฤหัสเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติผมลงวันศุกร์ใช่ไหมเลื่อนมาหนึ่งวัน ผมก็เลยเลื่อนประกาศจากวันพุธมาเป็นพฤหัสครับผมให้มันครบห้าวันจะได้มีสิทธิ์ลุ้นรับกันเป็นเวลาห้าวันเลยเนาะ แล้วผมก็ไม่แน่ใจผมว่าครั้งต่อไปที่ผมจะแจกเนี่ย จะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์แล้วคราวนี้ล่ะเพราะว่าทาง จี เอ็ม อ่ะเขาเหมือนว่าเลื่อนเวลาแจกเลื่อนเวลาประกาศว่าจะให้เราแจกอะไรครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องคอยติดตามให้ดีนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์ไอ้กดแชร์ไม่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่แชร์ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ขอแค่กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถแชร์ได้ก็สามารถก็ขอบคุณมากๆนะครับผม แต่ก็กดไลค์ก็ชื่นใจแล้วนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ดีกว่าสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับผมยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านด้วยทั้งห้าคนสุดยอด สวัสดีครับผมบ๊ายบาย บอล